ก็ สวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมนะผมที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับผม วันนี้ก็ผมจะมาสอนหาไฟล์นะผมกับไฟล์ Excel นะผมวิธีการทำไฟล์กับไฟล์ Excel นะว่าวิธีการทำยังไง มาเริ่มแล้วผม แล้วเริ่มวิธีการหาไฟล์หายังไง เอาแล้วแล้วผม กดมาที่ Unlock Rider ตรงนี้นะผม Unlock Rider ตรงนี้เลย มาปุ๊บอ่าให้กดไปที่หน้าของรูปไฟล์ แล้วก็ ถ้าคุณยังไม่มีไฟมันก็จะขึ้นเป็นการ์ดไฟนะผมก็ให้กดรับไปเช่นผมกดรับเป็นสมมติว่าอันนี้เป็นไฟนะกูกดรับไปอ่ะ มันจะขึ้นมาให้ไปตีไฟนะครับผมเป็นน่าจะเป็น quest อ่าเป็น quest ตรงนี้ มาให้ไปตีไฟ ก็ให้กดไปที่ warp กดไปที่ทางหน้าของไรเดอร์กดไปที่กดไปที่ไฟ อ่า แล้วก็ไฟก็จะอยู่ตรงนี้นะผมซึ่ง ถ้าจะมาทำไฟก็ต้อง damage แรงหน่อยนะ <laughs> damage แรงๆหน่อย ถึงจะตีได้เร็วนะเพราะว่าไฟมันถึกนะครับผมอ่า วิธีการทำต่อไปแล้วผมทำไฟล์ Excel ทำยังไง เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้ให้ด้วยว่าใช้ทำอะไรบ้างอ่า เอาแรกเลย Smart Serum สิบสองอัน ไฟไฟปกติเลเวลแปดสิบ แล้วก็ด้านล่างของ Excel อ่าเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่า เดี๋ยว วิธีการหาดีกว่า ไฟก็สั่งไปแล้วอ่าไป Smart Serum Smart Serum วิธีการหาคือจากการรับ quest ตัวนี้ได้แล้วผมมารับ quest ตัวนี้ มันก็จะให้ไปตีสามนะผมไฟแล้วก็ตัวนู้น ชื่อไอ ไอไม่ใช่ไอไคสะอ่าไคสะ แล้วก็ตีกับตัวนี้แล้วผมนี่เป็น ไอสักอย่างจำชื่อไม่ได้อ่าตอนนี้จะทำอย่างนี้จะแบบมันก็จะได้กล่องมา แล้วคือเปิดกล่องอย่างเงี้ยเปิดกล่องอย่างนี้เลยเปิดไปก็จะมีโอกาสได้ Smart Serum นี่เห็นไหมได้ Smart Serum แล้วหนึ่งอัน กับวิธีนึงก็คือการหาตามตัวพวกนี้นะผมตีส่วนอย่างนี้ไปเลยแล้วก็จะได้มีโอกาสได้ Smart Serum นะผมเก็บให้ครบถึงสิบสองอันนะผม อ่า ด้วยก็ไปวิธีการต่อไปก็คือ Excel หายังไง Excel ระดับได้เลยผม ถ้าเกิดจากวัดดวงหรืออยากเสี่ยงก็นาเจียมผม กดไปที่ด้านนั้นของไซก้าอ่า ก็ลงไซก้าเสร็จก็มีโอกาสมีโอกาสจะได้ Excel นะผม ซึ่งถ้าขี้เกียจไม่มีดวง ก็ให้มาทำแท็กเอาครับผมนี่ กดมาหากดมาที่ตัวนี้ครับผมนี่คนหัวรถ อ่ากดไป นี่ก็จะเป็นแท็กอันนี้นะนี่แท็กอันนี้เลย โอเค กดที่แท็กไปแล้วก็ให้เรียกเป็นอันนี้ผมเป็น Excel นะผมนี่ของทำไฟล์ Excel ก็รับแท็กไปผมที่ผมจำได้ก็คือเหมือนเหมือน ก็ตามที่ผมแท็ก กดแท็กไปมันก็จะขึ้นเป็นประเภทของไรเดอร์ว่าให้เราใช้ประเภทไรเดอร์ตัวอะไรตีไซก้านะผม ไซก้าใน dungeon นะอ่า ก็ถ้าคือเป็นแท้งก็ใช้ประเภทแท้งตีนะผมก็ผมเคยมีคลิปอธิบายไปแล้วอ่า พอมี Smart Serum สิบสองอัน ไฟธรรมดาเวลแปดสิบ แล้วก็ Excel นะครับผมก็ให้ตามผมมาครับผมในการทำ Excel ก็มาที่นี่ตึก Smart ก็ให้ขึ้นไปแล้วผม อ่าขึ้นมาวันนี้ผมก็กลับเป็นร่างคนหรือเปล่าผมจำไม่ได้เหมือนกันครับก็ได้กลับเป็นร่างคนละอ่าก็ให้มาคุยกับคนนี้นะผมนี่ พอคุยไปแล้วก็จะต้องก็จะได้ unlock Excel form นะผม ก็คือเป็นไคซ่า เอ้ยไม่ใช่ไคซ่าดิ <laughs> ไฟแล้วผมเป็นไฟร่าง Excel อ่า ก็วิธีการใช้ก็คือให้กดมาที่ Rider กดไปที่ทางด้านของไฟอ่ามันจะขึ้นไปเป็นตรงนี้ผมเป็น form กดไปครับผม แล้วคือวิธีการใช้ไฟล์ Excel ทำยังไง ก็คือ คนทำมาแล้วก็อาจจะงงว่ามันใช้ยังไงนะครับผมก็คือ เนี่ย เปิดมาก็ จังแปลงร่างเป็น Excel ไม่ได้ก็ต้องมาตีมอนนะครับผม ตีมอนตัวไหนก็ได้ทุกตัวเลยที่ตีแล้วเก็บ stack ครับผมนี่ก็จะเป็น stack หลอดเหลืองๆนะอืม ก็ให้ตีจนครบร้อยไป ตีจนครบร้อยไปเลยครับผม อ่า พอตีจนขึ้นว่า มันเป็นตัว X นะผมกดห้า แต่ครบแล้วนะอ่าตอนหนึ่งครบแล้วก็ กด X ไปแล้วผมมือถือบนคอมก็จะกด X เหมือนกันก็ต้องถือใหม่ก่อนนะมือถือ อ่ากด X นี่ก็จะเป็นร่าง Excel Excel Form นี่ครับผมมันเป็นร่างประมาณนี้เลยผมเอาของตัวแต่ออกครับ นี่ Excel Form มาโคตรเท่นะครับผมนี่ ผมชอบมากเลยตัวนี้มันเปิดหน้าอกแบบเท่มากเลยตอนที่ผมดูไฟครั้งแรกอะ โคตรเท่นะผมก็ ในการทำก็ประมาณนี้นะครับผมขอบคุณที่รับชมคลิปนี้ครับบ๊ายบายครับผม